ซื้ออันบานประตูปงเยี่ยมมาก่อนมานี่เอามาบ่เบิดอันสิใส่ทั้งทั้งใหญ่ทั้งนั่นมาบ่บาทเดียว ไปซื้อสุดโตมาก่อน เนาะ สิบสี่ใบ อืม
มาตู้ของรายงาน
<laughs>
นิ่มได้ป่ะนี่
นิ่มบ่ได้หรอก
ได้ป่ะ
ได้บ่นิ่ม
ลองเบิ่ง
ลองเบิ่ง ขายแผ่นเดียวนั่งเออ สบายดีปีใหม่เด้อ <laughs> ได้ปีใหม่ปีเก่า เนาะ อาเซียนน่ะวันสองสามมื้อเนาะโดยสบายดีสองคนบ่วันนี้ สองหนุ่มรอเสา โอ้ กำลังแต่งเสาแล้วเนาะโอ้เอาไม้ออกแล้วก็งามแล้วบัดนี้ อืม <laughs> อะไร แต่ว่าทงมี งามบ่เราอ่ะ เอาคิดว่าแม่น้องนิงบ่แม่นบ่สันนะ โอ้ คิดน้องนิงบ่สัน
แม่ใหญ่
แม่ใหญ่ เออเชื่อแม่บ่ คิดว่าแม่เท่าเดียวไปเสือไล่ห้วยอยู่ ให้กินยังนะ
ล้างถ้วย
ตั้งถ้วย กินข้าวเที่ยงแล้วบ่
ยัง
ได้ยังไงพอสร้างกินมานี่
แกงขี้เหล็กกับหยังแหละ อันอะไรนะ
แกงขี้เด็ก
กับ
เออ
ใส่ละไม้อะไรเพิ่นจะต้องใส่หยังใส่กบหั่นดิ ละไม้
ยังแกงนะ
ละไม้อันนั้น
ใส่หน่อไม้ใส่กบ
ละไม้สม
เกี่ยวน้อยสกุป
ผู้ แกงหน่อไม้ใส่กบบ่
บ่ฮู
แกงก้บใส่หน่อไม้บ่
โดย
อ่าแต่กันหลายบัดนี่ผู้บอกก็ยังบอกว่าถึกเลยคือ เอ้าบันไดงามเลยเนาะ อืมบาทนี่ อ่ะประตูเราชองเบิ่งเลย
สบายดี
เอาลอยมาทางไหนอันนี่สบายดีล่ะ อยู่สองคนนี่บ่
โดย
เอาแม่ค่ะ
มันไปขายบ่มี
ไปขายมิ
โดย
อืมเจ้าบ่เก่งนะ
บ่แม่เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วเพิ่นก็ไป
โอ้แม่เฮ็ดไว้แล้วก็ไป
โดย
อ๋อ ฮะ คิดว่าเจ้าเฮ็ดนะแกงกบบ่สุกให้พ่อสร้างกินแพงเนี่ยเนาะ อืมบานแปลนบ่ได้แถบนี่ ย้ายตู้มาพี่บานนี่
โดย
เอาลงแล้วเรียบร้อยบ่ตู้
ยังจะตีหัวเวียด
โอ้ นี่ติดหัว มาเบิ่งกัน ของน้ำ ยังบ่ได้อันโถลงเนาะโถสวม เทพืชเรียบร้อย คุณครูของน้ำเลยบ่
พูดแล้ว
เอาท่อลงได้
โดยเอาลงแล้ว
เอ้าท่อก็ลงเลย
โดย
อ๋อ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง กุดบังไหน
อืม อ้าว
โอ้ขุดหมองนี่
โดย
อืม ขุด โอ้เพิ่นใน ปิดตรงนี้เลยเนาะ
โดย
ก็ ตอนนั้นเป็นท่อระบาย ไม่ได้อันนั้น เต็มแบบทางบ่เฮ็ดท่อระบายได้มันสิแตกตึ้ม เนาะโอ้ย ตกใจเบิดเออเนาะมันชุงอ่ะชุงเลย โอ้ยบ่ดีเข้าได้ตู้เอ้ย เนาะอันนี้
ไหนระวังไหน
เออตำหัวตกใจเบิดเลย เอาลงมาได้ตู้นี่นะ โอ้มาเมื่อวานนี่เอาคุดแล้วก็ลงเลย ป้าเถอะจะคนเอาลงนี่ สามคน มาสิมาลงซอยมาประทาน วานนี่เนาะ หลายเบียกแน่
บ่ทันมื้อนี้ก็บ่ทันวานนี่ก็มื้อนี้ดิ
มามาเป็นกำลังใจเนาะ ป้าป้าใส่มาพี่ละป้าเอาอันเครื่องลงกันป้า กินกับบอกกาแฟตู้มานี่
กินแต่เช้า
กินแต่เช้าพอตอนเที่ยงยังอยู่ อืม อ่ะอ่ะ กินกาแฟ มาเอาเครื่องลงก่อน
ไปตู้
ตู้อยู่หลังบ้าน
ล้างนะ
ซื้ออันบานประตูปงเยี่ยมมาก่อนมานี่เอามาบ่เบิดอันสิใส่ทั้งทั้งใหญ่ทั้งนั่นมาบ่บัดเดียว ไปซื้อสุดโตมาก่อน มา สิบสี่ใบ อืม
มาตู้ของได้งาน
<laughs>
นิ่มได้ปะเนี่ย
นิ่มบ่ได้ดอก
ได้อ่ะ
ได้บ่นิ่ม
ลองเบิ่ง
<laughs> ลองเบิ่ง
ไม่ได้นักหรอกอันนี้
สิบสี่บาน อ๋อตัวนี้มาก่อนเนาะ บานประตูปองเยี่ยม อ่ะไปไปสองคนคน ไวแท้เนาะหลายคนทั้งคนนี่
เออ
อืม
ทำลายนะไว้เพิ่นว่าอยู่
แบบเดียวก็กินแล้วเนาะ
หลายหลายคนนั่นแม่นก็โตหลายคนนั่นดี
หลายคนเลยดีหลายคนเพื่อไกลหลาย
เออ
<laughs>
หลายไม่ยัง
อืม
เออ มีแนวว่าอีกเด้
ขายแผ่นเดียวนั่งเออ
หลายคนนั่งเบิ่งกันนั่งบ่แล้วจักเทื่อ
อืมหนิ่งกันอีกเนาะ
เออ
นั่นเป็นตัวสุดอันว่า ประตูปังเยี่ยมตัวนี้ แบบ แต่ให้ทั้ง เออเราเช็คเบิ่งอีกเท่านึง
บ่เนาะ
เลย ประกบบออ่ะ อ่ะเดี๋ยวช่องสิบุญสิเอาขนมมากับกาแฟมาให้ทางทางมันก่อน เปิดไล่อยู่บ่ฟังเลย
ก็เกิดเนี่ย
เปิดเอาเนาะ กาแฟมาฝากทางอยู่ให้พี่น้องเลย เออเกือบลืมไปได้นี่ ไปสั่งอันนี้นะ
อืม
ฝาปิดนี่นะ
อืม
แม่นอยู่บ่ถามแม่ก่อน
แบบนี้บ่ติ
อันไว้อันนี้บ่ ฮะ
บ่แม่น
หาตัวท่อนั่น
มา แม่นิ่งว่าเวลาทั่วมันเต็มแดด นั่นเพิ่นวะ
เฮาต่อท่อขึ้นมาเอากวบอยู่นอกนี่สินะอันนี้มันใส่อยู่ในนั่นผม
เออ
เอ้า บ่แม่นจะได้มาเปลี่ยนเพิ่น
เรื่องแน่นอนวันนี้
เปลี่ยนเพิ่น
เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่แม่น
ฝากดท่อ
เออเดี๋ยวจะไปเบิ่ง
อืม
ฝาปิดมันซื่อ
พระจะเขียวอันนี้
ปากเขียว
โอ
ท่อเขียว้คือกันมันปิด
ตัว โตเขียวโต
ตัวซบลงท่อไว้ซื่อๆน่ะปิดไว้ซื่อๆน่ะ
แม่นเว้ย
เออ มาเปลี่ยนเบิ่งค่ะ
เปลี่ยนเพิ่นน่ะ
ตอนอยู่มันมันชวบอยู่นอกแล้วว่ะ
ตัวอยู่นอกน่ะปิดอยู่
แม่น
สิพ่อวะ
นอก
ก็เออก็คิดพ่ออยู่แล้ว
ย่างไปเบิ่ง
ไปหาจะลงไปใช่
ย่างไปเบิ่งจะเข้าใจ
นี่ลงไปเปลี่ยนเนาะเดี๋ยวเมื่อเปลี่ยนเพิ่นก็ได้
อืม ไปย่าไปเบิ่งบ่ไป
อ่ะ
มันสิอยู่น้ำมันตัวพานบ่เอ้
นำก็ได้ค่ะลืม
พานใหญ่หั่นล่ะว่ะ เออ
โอ้
ผางุมพงที่ร้อย
เขาบอกว่าให้โทรหาเจ้าได้ตอนอยู่ในห้างเจ้าบ่ห้ามไปโทรหาแมงนิ้ง หาแมงนิ้ง แล้วคุยตอนคุยกับแมงนิ้งอยู่จ้ะ
ที่เอาพามางุมตัวนี้
เพิ่นสิงมนี้นี่
งุมตัวนี้
โอ้
บ้านเราจะจูบเขาก็ตกตีออกแล้วก็จูบ
แบบว่ามันเต็มนั่นบ่
แม่น
แต่มันง่าย
อืม
แล้วก็เอาขึ้นแต่ใช่แต่อันนี้
ตัวนี้ อ๋ออันแนวนี่มันอยู่นอกเลย
โอ
เอาบ่ตะเกาตะเกาก็มีแต่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดเพิ่นสิเฮ็ดเพียง
้
เฮ็ดเพียงแล้วก็มีเหล็กเนาะเอ้เอ้เอ้เนาะมีเหล็กคอ
ตัวนั้นตัวนั้นนะ ตัวนั้นมันอยู่ไหน แบบในห้อง
อืม
อืม
ตัวนั้นนะ แต่ห้องน้ำอยู่กับในห้องเลย
เพื่อนเฮาก็มีกัน
แบบ
หันแต่บ่แม่นตัวนี้
แบบมีคอดึงกันบ่
แม่นมันสิเป็นตัวคอดึงหัน
คอดึงออก
แม่นนะ
แม่นเนาะ
โดยโดย
ตัวนี้น่ะคือไอ้ทั้งอันนี้นี่เฮ็ดเฮ็ดง่ายง่ายตัวนี้
ง่ายตัวนี้นะ
มันแบบว่าถอด
มีแต่ชุบไว้สิ
เออถอดปึ๊ดออกรถ
เอาไว้ เพื่อมันเต็มแล้วเพิ่นมาดูด
มาดู
แม่น
เคาะเคาะมันกระโดดออก
แม่น
แต่ตัวนี้บ่แม่นเนาะ
ตัวตัวนี้นะมันมันแบบมันอยู่แบบคืออยู่ในห้องพุ่น
โอ้
แบบอ่างน้ำอยู่ในห้อง
ปิด อ่างน้ำตัวอยู่ห้องน่ะ
โดย เราบ่ทึกซะ
มาถึก
บ่เปลี่ยน
งานเปลี่ยนใหม่ก็ได้มื้อหน้ามาใส่ก็ได้
โอ้ยดังเขาเคยซื้อน้ำเพิ่นตลอดอยู่ มาเปลี่ยนน้ำเพิ่นเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงบ่ได้หายทางเอเราเช็คเบิ่งก่อนนะฮะ เนาะไอ้ว่าครบบ่ไปไปเบิ่งก่อน ดูก่อนก่อนนี่
ไป
รับตัวที่ว่าของโอ้นักบัน เดี๋ยวก็เขียนถึงได้
เบิ่ง โอ้ห้องน้ำก็เทไปแล้วเนาะ
แล้วก็ ก็คืออะไรเบิ่งก่อนอะไรบินก่อน
อืม
เนี่ยมันชอบแปะอันบอกแล้วป่ะ
อืม
อะไร ชอบแปะอะไร
หก
ครบแล้ว ก็คือตัวละบานน้อยนี่บานใหญ่นี่ชีนะเติบอยู่สองคนคุณปะจ๊ะ
แม่น แปดเจ็ดแปดใบบ่แปดใบบ่
ก็ ใบพับอะต้องใส่สาม
สาม
เนี่ยสองหนึ่งได้หนึ่ง
ให้สามแล้วก็ใหญ่พร้อมแล้วตอนน่ะ หึรถเขาตันทางเพิ่นไปจับบ่
ใส่บ่คือรถปะ
อ่าบ่อ่ะ
ไป
มันว่าอันนี้
เบิ่งกันนี่เรารถตันทางของเพิ่น
แม่น ได้
ใช่บ่
ได้ได้ได้
อ๋อ ครบเนาะ นี่เป็น นี่มูอยู่บ่นี่คือหยัง
สองสี่
ฮะ โอ้โห
หนึ่งหก
หก เป็น งวงจับ ปิดเปิด
หก แปดสิบสอง หนึ่งหก สองสี่หกแปดสิบสิบสอง ตัวนั้นบ่พอ
อ๋อคือสิบสองบ่
สอง
อืม
จะได้ตัวง่วงบ่
แต่ว่าไม่ได้เอาแต่ว่า
บ่บ่บ่ครบบ่
สองมันบ่พอสอง
แต่ว่าเราไล่แล้วเนี่ยยัง มันคิดให้เอาแล้วคิดสักแปดอัน
อะไรอะไร ตัวนี้มันต้องสิบสี่ตัวตัวยวงจับ
สิบสี่บ่ มันเขียนมาอะไรนี่ สิบสี่เนาะเห็นบ่ เนี่ยมองจับเนี่ย มันได้มันได้ไม่เท่าไหร่
ต้องไปถามเพิ่นอีกเทื่อนึง
สี่
มันคิดสิบสี่บ่ ประมาณสิบสี่บ่เนี่ย
แม่นสิบสี่สิบสี่
อืมสิบสี่ บ่พอสองอันเนาะ
พ่อตัวมือจับ
บ่พอตัวมือจับไปสองอันได้ว่า
แม่นแม่นแม่น
มันคิดสิบสี่แล้วเนี่ย
คิดสิบสี่
โดยมีแต่เขาคิดเมื่อรวมคืนอีกสองอัน
โอ้ยครบแต่ตัวนี้แหละ
อืม โดย
สองอันเนาะ
สองอัน
อืม
แล้วเพิ่นเก็บให้
กับน็อตเพิ่นนี่แหละมันสิบ่พอนี่มันแบบว่า
นอนนอนเดี๋ยวซื้อเพิ่มอีก
ถ้าเขาบ่ซื้อเพิ่ม
น็อตนี่เขาซื้อใหญ่กว่านี่บ่เขาจะซื้อเขาจะซื้อเป็นถุงเลย
แม่นเอาใหญ่กว่านี้ก็ได้น้อยหนึ่ง
อ่ามันมีอยู่ตัวที่เขาซื้อไปให้ทางสร้างมาเด้
แม่น
ถุงหนึ่ง ยังเนาะมือ
เพราะว่าคำโตเข้ามามันก็บ่อยากพออีกเพราะครับแต่มันก็ขาดมันเอา
แม่มันยิงมันก็ขาดตัวนี้นะ
นี่ก็ฮักเนาะ
แม่ แม่
เออ
ต้องเพิ่มมันน็อตมัน
เดี๋ยวจะซื้อเป็นถุงนั่นมาได้ตอนน็อตดำ แต่ว่ามื้อนี้หันที่
กดไว้ซื่อๆดอกบ่ทันนั่นก็ได้
กกไว้เนาะ
เออ
กกเราเราแล้วก็ซบลองเบิ่งมันพอดีหรือบ่พอดี
แม่น มือมันจะมาแล้ว
เลื่อนเอามาเพิ่ม
คือว่า ลงมาก็เอาเอาบานใหญ่ลงมาบืน
เลย เลื่อนเอาบานใหญ่มากเพราะว่าเอามาบัดเดียวมันมันมันหนักเกิน
แม่น
นะเลย
ตัวนี้ก็สิบสี่เลยอ่ะเฉพาะชุดตัวนี้
มัน
อืม
แพงคือกันใด
ฮะ
งานเดียวแล้วมัน
แมนอันเดียวกันเลย
สี่
แพงคือกันใดจังหวะจำนี้สุดเอา
สี่ล้านสองแสน
พอจำนี้ก็ได้
เฉพาะนี่ได้นางเอ้ยนี่นี่แต่นี่แมนนี่
เออกลับอันนี้แหละ
สองนี่นี่
สองอันนั่นแหละ
ก็ชุดเลยนี่ สิบไอ สี่ล้านสองแสน
สี่ล้านสองแสน
มันเตบานใหญ่มันสิบ่นั่นบ่เนาะ
บานใหญ่นี่เขาว่าไล่ว่าตกอยู่ประมาณ
<laughs>
แปดถึงจักเนาะเพราะว่าแต่เฉพาะนี่ก็ยังนั่นแหละบัดนี้เครื่องกันนั่นมันมัน
เกือบพุ่นแล้วบัดนี้ สิสิสิแพงก็ไปเรื่อยๆบัดนี้
สิแพงกว่ากันอีกบัดนี้พวกอัน
แต่ละอันมันต้องใหญ่เด้
โอ้นี่มันนั่น
ตัวนี้ก็สามหก
แม่นสามบัดตัวใหญ่อีกแล้วบัด
วันนี้อันทั้ง ทั้งคนเราว่าอยากใส่อันนี้มันฉากบอกฉากยังเพื่อนเนี้ยใส่ของนอนกับตัวนี้ค่ะ ใส่ประมาณจะมันจะอ่านของบัตรอ่าน
อันไหน
เป็นเอิญยังเรียกฉากนะ
เออเล็กสากมันนะอ๋อ
อืม
มันก็
สี่อัน
สี่บ้านละสี่
บาน
บานบานละสี่มุมสี่มุมน่ะเจ้าก็ไล่เบิ่ง
ตัวนี้มันหกหกได้เนาะโทษ
หก หกปองว่าบานเดียวนี่บ่
หก วันเดียวหก สองหกอันนั้นนั่นหกอันนั้นสี่หกกับเท่าสี่เลย มันมาใส่ตัวนี้ก็ แปด
แปดใบ
สามสิบสอง
สามสิบสองอัน
สามสิบสอง
เฉพาะตัวนี้
เล็กสากมัน
ใส่เล็กจากก็ดีมันจังบ่นั้นมันจังบ่เตยบ่นั้น
มันบ่เตย มันแน่น อ่ะตัวนี้เฉพาะตัวนี้ไปแล้วบืนรอถ้าเบิ่งมันสิบดเงินเท่าไหร่สิพอหรือบ่พอถ้าบ่พอก็สิได้เอามาตัว
อืม
สำเงินพอก่อนเนาะ
แม่น
โอ้ เมื่อกี้เฮา ทางอ้ายเราว่าส่วนเท่าไหร่ซื้อบานประตูถ้าว่าซื้อแต่บานนี่อาจสิพออยู่ที่อันนั้นอ้ายฝากมาแต่ว่า
แม่น ตัวอุปกรณ์ตัวนี้อีกบัด
ถ้าบ่ได้รวมพวกพวกเนี่ยเนาะ
อุปกรณ์มันของ
แม่น
มันสิแพงพวกอัน
มันแล้ว
พวกใบพับใบหยัง พวกกรพวกหยังเนาะไม่ล่ะมานั่งพี่ก่อนมา ก็เฮียพี่ชายเจ้าขอบคุณขอบคุณทั้งพอ เนาะขนาดพูดอย่างหันก้นเขาก็ไหม
อืม
อ่าอ่ะเนาะทางเบิดทางมวล ที่เอ้ยซื้อมามานี่อ่ะ ที่เอ้ยซื้อกาแฟพร้อมกาแฟขนมเอ็มร้อยมาเนาะ
โดย
อันเฉพาะซื้อเครื่องนี่มันตกอยู่สี่ล้านสองแสนพอดีเลยเนาะใบบิน นี่เลยพี่น้องเอ้ยคือชุดตัวนี้เลยคือพอได้ยังเหลือแต่ตัวนั้นมันบ่ครบสองอันแต่ทั้งสบุญสิไปเอาทั้งห้านเพิ่นอีกอื่น
แม่น
โดย
เป็นเงินของทางพอริสเตอร์เด้อ
โดย
เงินพอริสเตอร์ซอยเข้ามาเนาะไปซื้อชุดตัวนี้หลายๆมีแต่ว่า
แม่น
โดย
อยากให้ทางเจ้าสองคนยกมือขึ้นแล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณทางพอริสเตอร์
โดยขอ
พอริสเตอร์อยู่ดีมีแห้ง
โดยขอขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ดิสเตอร์เด้อที่มาซื้อเครื่องให้น้องหนิงในมื้อนี้ขอผู้ใหญ่ดิสเตอร์อยู่ดีมีแรงอายุมั่นขวัญยืนหวังสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นขอเงินมาเงินไหลมาเทมาเด้อขอเด้อขอมีแต่ความสุขความเจริญเด้อสาธุ
โอ้ย
น้องหนิงก็ขอให้พ่อดีเซนเตอร์อยู่ดีมีแรง สุขภาพแข็งแรง กินบ่ให้บก จกบ่ให้ลง ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อ สาธุ
โอ้ยสาธุเนาะแต่มีแต่วันนี้ก็
อืม
ถึงเวลาพอสร้างแล้วหิวข้าวแล้วปะจ๊ะ
อืม
<laughs> แต่งข้าวแต่งยังให้พอสร้างกินได้บาทนี่
แม่น
โดย
เที่ยงแล้วเนาะ
โดย
อืม มีอย่างแน่จะบอกนะอ่ะเอาตรงนี้อ่ะเดี๋ยวก่อนสิไปเบิ่งทั้งน้องๆคนแต่งกินให้ทั้งสร้างก่อน
เออนะ อ่ะ คือว่าไปคืนเพิ่นเนาะ
อัน ก็อย่าลืมไปท่วงเอานี่อีกสองอันเนาะ
เออ
มันบ่ครบซอง แต่มื้อนี้ทั้งอ้ายเราซีนั่นก่อน แต่อันนุ่มๆที่เหลือได้ใส่อยู่ใช่ใช่อ้าย
อยู่บ้าน
อยู่บ้านบ่
ยังบ่แล้วอยู่
โอ้ พอยอด
กันศาสตร์นะบ่
เป็นกันศาสตร์ครับทาสีบ้านแน่บ้านตรงเรียบ
อยู่พุ่นสาม
ตาม
สามนม
แล้วหันแล้วหันที่ว่าจะไปพุ่นไปจักบาท
ฮะ
แล้วหันที่ว่าจะไปพุ่นไปจักว่า
ไปใช้
บ้านเออแล้วจะพ้นอยู่เนาะ
โอ้ลุงบางยางบ่ เจ้าบ่สิไป
บ่ได้ไปแล้ว
<laughs>
กกไม้เงินแล้วแล้วนี่ไปกกไม้
เออ
ของอันนี้เพิ่น
โดย อืม เอาเนาะเพราะว่าลายทางไป คือตัวนี้ส่วน บานปงเยี่ยมแล้วก็พวกไปบอกไปทับครบแล้วตัวนี้ แต่มีแต่รอทาเบิ่งบานใหญ่เบิ่อื่นหวยพี่น้องไว้คิดเบิดเท่าไหร่เฉพาะอันนี้ก็ยัง เบิดอยู่สี่ล้านสองแสนเนาะ แขนหลายเติบไปพี่น้องเลย โอ้โธ่เฮ็ดเฮือนแล้วก็พอสิซื้อเครื่องนี่ก็พอแห้ง บ่ไปตั้งโต๊ะก่อนนะนี่ไปตั้งโต๊ะก่อนไป ตั้งโต๊ะอันเทิงผู้เอามาสร้างกิน ตั้งอยู่ในเพิ่นได้นั่นไงตั้งโต๊ะนั่นนะแล้วก็เสร็จเอาอืม ยังเสร็จยังสะนี่นะ เสร็จมันหุ่งบ่ เออตากแดดเหมือนกันนั่นแหละ ปิ้งไก่บ่
โดย
อืม ปิ้งไก่ ไป แกงขี้เด็ก โอ้ ใส่นางเข้มคักแล้วนะแกงขี้เด็ก
โดย
ใหญ่ตู้ยังมาพี่ นั่นอีก อ่ะ หาบวงมานะ หาบวงให้จาน จัดให้ทางพอสร้างมันกิน นะ อ่ะเอามาระเบิดไม่ได้ก่อนเดี๋ยวสิเลาะเบิ่งเฮือนเฮือนซานเจ้าก่อนให้เจ้าแต่งกินให้ทางพอสร้างเบิ่งเริ่มมาสักกะย่องขึ้นเด้อ
โดย
อ่ะ จะแต่งให้ทางพอสร้างกิน ก่อน อ่า มานี่
โอเค
โดย
มันก็แปลงเสา แต่งกระเทิงพร้อมหัวบัว <laughs> แม่งหนึ่งได้เห็นนะบ่ <laughs> เออบ่
เฮ็ดแต่ว่านนี่ตัวนั้น ที่เทิง
<laughs>
เฮ็ดแล้วก็ผู้ที่ขุดคุมขุดนั่นน่ะลงทอลงน้ำกระเทของน้ำเลยเมื่อ
เออ มาอยู่ได้เนาะมาว่านี่กุดขุมแล้วก็ทอลงเลย
กับเทของน้ำเนี่ย
เทห้องน้ำอีก เขาคิดว่าชุมเจ้าเสียทอลงเนาะบ่นี่วะมาว่าลงแล้วอะไร
ถ้าสามสิบนาที
อืม พอดีเมื่อวานนี่ก็เพื่อเมื่อส่งแม่เนี่ยหมอเพิ่น ให้เมื่อแล้วเราได้เพื่อจ่ายค่าหืดค่ายาจนเที่ยง
เป็นหยัง
เป็นโรคประจำตัวที่เราเคยเป็นนั่นแหละเบาหวานความดัน
ผู้เฒ่าเนาะ
โดยแล้วก็หัวใจ เกี่ยวกับหัวใจแต่สำคัญหัวใจโรคอันอิหยังเต้นบ่ปกติ เต้นแห้ง เต้นไวหรือว่า เป็นไวเกิน ปกติคนเฮาเต้นแต่ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบเพิ่นว่านี่ร้อยปลาย เลยมันบ่ปกติ ไป ตัวใจแล้วหมอเพิ่น จน ย่างบ่ได้เพิ่นแหละไปมื้อแรกนอนสองคืนกับสามมื้อ
อืม ใครแน่
โดยว่านี่ได้เพิ่นมากวดมาหยังแหละเพิ่นว่าไข้ในแล้ว เพิ่นก็จะ ว่าอยากให้เพิ่นนอนจักวันสามสี่คืนว่า เพิ่นบ่นอน ไข้แน่เลยอยากเมื่อโลด
โยมันผู้เฒ่า
เออ
บ่ว่าไปไปก็บ่อยู่บ่เกินเนาะ
เหมือน แม่น เฮาน่ะ ไปได้แต่ตอนเว้นบัดกลางคืนว่านอนนำเพิ่นบ่ได้แม่เรายากนั่นแหละ
เนี่ยมันได้น้อย
ยากนำเด็กน้อย ได้แต่ลูกเขยนะไปนอนเผา อ่ะเนาะ ได้ล่ะเริ่มมายายเพ่นขึ้นกินนั่นกับข้าวช่างได้
มันบ่ขึ้นดอกมานะ มันน่ะพอดีแล่นเหยียบปานนี้น้ำมือเจ้านี่
พอดีเป็นห้อยดิ
ว่ามันก็ลูกแล้วแล้วเขาไปเหยียบอีกแล้ว
แหมแต่งใช้บานตกประตูยังเรียบร้อยก็งามแล้วนี่ โอ้ทรายยังเหลือลายเติบเนาะ ทรายแฮ อืม บักน้ำรอบเพื่อนรอบซ่านก่อน แล้วไม่แต่บ่อื่นพร้อมติดบานมานี่เราสิกบบานประตูปองเยี่ยมไว้ก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย บานประตูปองเยี่ยมไว้แล้วก็ แล้วเสร็จหันกะ แมน มื้ออื่นถ้าบุญก็จะเอาบานใหญ่มาให้เราเนาะ เราว่าจะได้ฝาปิดอันนี้บัด ซื้อมาพิษบ่นี่ก็บ่ถึกซับ ก็สิได้ไปเปลี่ยนเพิ่นก็เป็นเงินของทางไอริสเตอร์นะเนาะรวมเสร็จบ่แล้วกับวันนี้ก็ตกอยู่ ประมาณสี่ล้าน ซื้อๆอยู่ในกินสี่ล้านสี่แสนนั่นแหละ อันนี้ ไม่ได้ต้มน้ำร้อนไม่ได้ละขนมมากินรสนี่
โดย
อืม อันนี้เจ้าได้กินข้าวยังกินน้ำบ่เจ้านะ
ยัง
เออยังไม่ได้กิน
โดย
อืม ไปสันมีแต่ว่าเอ้ยสิได้กลับก่อนนะไอ้บ่อื่นแต่จังว่ากันเด้อเอ้ยมีเวียกหลายหม่องหลายบอนไป
โดย โดย
อ่า <laughs> ที่ เบือนสิมาใหม่
โดย
ของแม่เจ้าเนี่ยไปขายมีคนเดียวแล้วบ่
โดย
โดย
อ๋อหลายบ่มีแล้วนะ
หมากหนึ่ง
สองสองหมา สองหมา
ช่องมาก อืม ช่องมาก
โดย
ไปแต่เช้าคุณบ่
โดย
ไปบ้าง
สิบโมง
สิบโมง
อืมใช่ว่าตอนเอื้อยโทษถามทอฝาปิดหันได้อยู่พุ่นเนาะ
โดย
เราไปขายมีเลย อืม โอเคฉันเบิ่งน้ำพอสร้างแนะนำในอย่างดังเด้อ เอ้ยขอตัวกลับก่อนบาดนี้มื้ออื่นจังว่ากันเด้อ
โดย
โดยอ่ะสบายดีเด้อ
ไป
โดยกะทางตอนนี้ก็ถือว่าใกล้กับอ้า <laughs> ของสายไฟ บิดอัน โดยโดย เอากินแล้วก็มาตู้เอ้ย แกงขี้เด็กใช่เพราะเราแกงขี้อันแกงยังแกงกบใส่หน่อไม้นะ ปอเองเขาจะบอกแกงกบใส่หน่อไม้ เออ บอกแกงกบใส่หน่อไม้บัดนี้ไม่เห็นแต่แกงขี้เด็ก อ่ะมืออื่นพ่อได้ตู้เอ้ยจะหาชีนั่นไหม อันนี้ก็ได้ สิไป ต่ออีกก่อน
ไปเลยบ่ดิ
สีเข้าไปทางในก่อนแป๊บนึง โดย อ่ะเนาะกินข้าว น้ำก่อนโดยโดย ไปกลับก่อนแล้วจ้ะเด้อวันนี้เด้อโดยโดยอ่ะสบายดีเด้อเนาะโดย เด้อกาแฟซื้อมาเพิ่มเดี๋ยวชบหนึ่งวันนี้ <laughs> กาแฟขนมอยู่นั่นแหละ มีกระเทเรียบร้อยแห้งก็ได้ ไปวันนี้เนาะ อ่ะก็โอเคไปพี่น้องไงเนาะสำหรับคลิปนี้ทางศูนย์ก็ได้ซื้อบานประตูฟองเยี่ยมมาให้ทาง เพื่อนของน้องนิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเบิดทั้งมวลเนาะก็สิบสี่ใบแล้วก็พวกอุปกรณ์บานบอกบานพับมันได้พ่อพี่น้องเอ้ยก็ได้ซื้อมาครบแล้วส่วน ปองเยี่ยมเนาะยังเหลือบานใหญ่แล้วก็เครื่องพวกบานบอกบานพับแหละแต่บ่ฮู้ว่าสิตกเป็นเงินเท่าไหร่แต่ตอนนี้เงินทางอ้ายเราเดือเนาะยังเหลืออยู่ หนึ่งล้านหกแสนเพราะว่าทางสบุนซื้ออันฝาปิดมาแน่แล้วก็ซื้อเอ็มร้อยกระบอกกาแฟมา ไอ้มาฝากทางสร้างคนแต่เมื่อกี้นี้ก็ตกอยู่ประมาณสี่ล้านสี่แสนเมื่อกี้นี้เนาะ โดย ก็ยังเหลืออยู่หนึ่งล้านหกแสนแต่บ่ฮู้ว่าสิได้ซำใดเฮ้ยพี่น้องเอ้ย โดนบานประตูนี่ที่อ้ายเราฝากมาซอยอะเนาะ อ่าจังใดกับทางศูนย์ก็ขอขอบคุณขอบคุณทางอ้ายดิจิเตอร์หลายๆเด้อที่ได้มีเมตตาเนาะซอยทางครอบครัวของน้องนิงเข้ามา ที่ว่าซอยสมทบทางพ่อใหญ่ใจดีเนาะ ก็ทางเฮาก็ขอขอบคุณขอบคุณทางอ้ายหลายๆเด้อขอให้อ้ายอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะอ้ายเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะโดยสำหรับคลิปนี้ทางสบุญก็สิได้ขอจบคลิปไปก่อนให้พี่น้องเอ้ยขอกล่าวว่าสบายดีสบายดีโดย